โอเคครับมากลับมากับการอัปเดตพอร์ตช่องอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตณสิ้นเดือนสิงหาคม 2568 นะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเราก็จะมีหุ้นทั้งหมด 6 ตัวแล้วนะครับ ซึ่งหุ้นตัวที่ 6 เนี่ยก็คือหุ้น Google นะครับ ใครที่เพิ่งมาเจอกันในเดือนนี้ข้ามเดือนที่แล้วไปเนี่ย ลองย้อนไปดูคลิปอัปเดตพอร์ตในเดือนที่แล้วก่อนได้นะครับ เพราะว่าในเดือนนั้นเนี่ยจะเป็นเดือนแรกที่เราได้เพิ่มหุ้น Google เข้ามา ซึ่งเราก็จะอธิบายเหตุผลไว้ด้วยว่าทำไมผมถึงตัดสินใจเลือกหุ้น Google เข้ามาเป็นหุ้นตัวที่ 6 นะครับ ก็บอกเลยว่าหุ้น Google เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมค่อนข้างชอบนะครับในปีนี้แล้วผมก็พิจารณาด้วยว่าเฮ้ยถึงแม้ว่า Google เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะต้องเสีย Chrome ไปนะครับแต่ว่าโดยธุรกิจหลักของเขาณตอนนี้เนี่ยอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวของ Chrome เนี่ยก็ยังดีมากๆอยู่นะครับ เช่นตัว Cloud YouTube นะครับหรือว่าตัวอื่นๆ อย่างตอนนี้ Google เองก็มีแผนที่จะพัฒนาตัว TPU จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นแผนที่จะนะครับก็คือเขาพัฒนาแล้วใช้งานแล้วนะครับตัวที่เป็นเหมือนกับ feel เหมือนการ์ดจอนะครับแต่แค่เป็นการ์ดจออีกเวอร์ชันหนึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ NVIDIA ก็อธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับลองไปย้อนดูได้นะสำหรับใครที่สนใจหุ้น Google ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจได้นะครับซึ่งของเราในวันนี้เนี่ยก็จะมาทำการอัปเดตหุ้นทั้ง 6 ตัวเลยนะครับแต่ว่าจะเลือกเฉพาะข่าวหรือว่าเหตุการณ์ที่ ผมมองว่าสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็คุ้มที่จะหยิบมาพูดคุยกัน ถ้าเกิดว่าจะให้ผมมาอัปเดตทุกข่าวเนี่ยบอกตามตรงว่าคลิปนี้ยาว 10 ชั่วโมงก็ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็น FC หุ้นตัวไหนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยบางข่าวผมตกหล่นไปอยากอัปเดตเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์อัปเดตกันที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับมาไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็จะทำการเริ่มลงทุนไปทีละหุ้น แล้วก็อัปเดตผลประกอบการทีละหุ้นไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเราจะทำการลงทุนหุ้นละ 500 บาทเท่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดตีเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็จะประมาณ 15.47 ดอลลาร์ ซึ่งผมก็จะปัดขึ้นเป็น 15.50 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีหุ้น 1 ตัวที่จ่ายปันผลให้เราในเดือนนี้นะครับ ก็คือหุ้น P&G นะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ย P&G เขาจ่ายปันผลให้เรานะครับ 1.65 ดอลลาร์ เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยได้ปันผลมาแล้วเอาไปทำยังไงต่อนะครับ ก็จะมี 2 choice เนาะ choice แรกเนี่ยก็คือเอาปันผลแลกกลับมาเป็นเงินไทยเลย ซึ่งผมจะไม่ทำนะครับ เพราะผมไม่ได้มีความต้องการใช้เงินอะไร ก็จะเอาเงินเนี่ยไปเป็น choice ที่2นะครับ ก็คือเอากลับไปลงทุนในหุ้นตัวเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะแนะนำว่าใครที่เอาปันผลกลับมานะครับ อย่าลืมจดทุกรายการนะว่าเฮ้ยเอากลับมาวันไหน เอากลับมากี่ดอลลาร์ เอากลับมาตอนวันนั้นเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปยื่นสรรพากรให้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปอธิบายเรื่องของการจ่ายภาษีไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าลองไปดูได้คิดว่าครบถ้วนแล้วนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่ตัว P&G ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ง่ายๆ ซึ่ง P&G ตอนนี้ของเราเนี่ยอันนี้อัปเดตพอร์ตจริงเลยนะครับอ่ะ ตัว P&G ของเราในตอนนี้เนี่ยจะติดลบอยู่ 5.90% นะครับ ซึ่งก็ทรงๆนะครับเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้ว P&G ตอนนี้เนี่ยก็เป็นหุ้นตัวเดียวของเรานะครับที่ยังแดงอยู่นะครับ ซึ่ง ได้เดี๋ยวนะขอกดซื้อก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ จะซื้อ 15.5 นะครับ บวกกับ 1.65 ก็จะเป็นประมาณสัก 17 ดอลลาร์นะครับ 17.15 ดอลลาร์ เท่านี้เนาะ โอเคนะครับ ซึ่งตัว P&G เนี่ยเป็นหุ้นที่ไม่ได้มีอัปเดตมากเท่าไหร่ในเดือนนี้นะครับ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายของ P&G เนี่ยก็ต้องตอบตามตรงว่าไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมีปีล่าสุดนะครับแอบมีไตรมาสล่าสุดที่ยอดขายของสินค้าโดยรวมเนี่ยกลับมาดีขึ้นมาหน่อย แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าถึงแม้ผมจะถือหุ้น P&G นะครับ แต่ด้วยสถานการณ์บริษัทตอนนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าก็ ค่อนข้างทรงๆ ไปทางที่แบบอาจจะแย่ลงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าประเภทสินค้าของ P&G เนี่ย เอาจริงๆ ด้วยความที่เป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับ ของใช้ในชีวิตประจำวัน พวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้าถูพื้นอะไรพวกเนี้ย ยอดขายมันไม่ควรที่จะตกนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องรอดูนะครับว่า P&G เขามีแผนที่จะปรับปรุงแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าตอนนี้ P&G กำลังปรับโครงสร้างการทำงานหลังบ้านนะครับ อาจจะมีการลดคนลงทุนนู่นนี่เพิ่มเติมบ้างเล็กน้อย หรือไม่ก็ปรับพอร์ตสินค้าของบริษัทเขานะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะหนักไปที่ทางลดคน ซึ่งผมก็บอกไปเหมือนกันว่าการลดคนเนี่ยมันไม่ได้เป็น choice ที่แบบ ว้าวมากขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องไปอวยบริษัทนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะดีกว่าที่จะอยู่เฉยๆและรอบริษัทตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะต้องรอดูนะครับว่า P&G จะเป็นยังไงบ้างในอนาคต อีกหนึ่งจุดเนี่ยที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยวันที่ 1 มกราคมก็จะเป็นวันที่ P&G เนี่ยทำการเปลี่ยน CEO นะครับ ก็อาจจะทำให้แนวทางการทำธุรกิจของบริษัทเนี่ยเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็มองว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะเนาะด้วยสไตล์ธุรกิจของ P&G ที่ไม่ได้มีความหวือหวามากนะครับ แต่ว่าเรื่องความสามารถในการจ่ายปันผลเนี่ยผมมองว่าตัว P&G เนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่สามารถจ่ายปันผลได้ดีมากๆตัวหนึ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากกับธุรกิจของ P&G ก็รอดูกันไปในตอนสิ้นงบไตรมาสต่อไปก็แล้วกันนะครับตัวง่ายๆจบไปแล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยยากเกือบทั้งหมดเลย เอาเป็นวีซ่าละกันนะครับวีซ่าเองเนี่ยอาจจะเรื่องน้อยหน่อยไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับวีซ่าตอนนี้ในพอร์ตเราเนี่ยบวกอยู่ 3.29% นะครับ ก็กลับมาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ยเราอัปเดตไปวีซ่าน่าจะแบบลบ 0.1% ประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบเกือบเกือบจะเท่าทุนเนาะ ซึ่งอันนี้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวีซ่าก็คือการประกาศงบล่าสุดเนี่ยที่ผมทำคลิปอัปเดตแยกออกไปนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่หุ้นวีซ่าเนี่ยลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ลงในขณะที่ว่ามีเพื่อนๆบางคนนะครับทัก IG ส่วนตัวผมมานะว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยพี่มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับวีซ่าบ้างเพราะว่าตกทุกวันเลยนะครับ ซึ่งผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำคลิปอัปเดตงบไตรมาสล่าสุดของบริษัทแต่ละบริษัทให้ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีวีซ่าแล้วก็คู่แข่งเขาก็คือ Mastercard นะครับ ซึ่งพอผมไปดูแล้วเนี่ยผลสรุปก็คือบริษัทของเขาเนี่ยยังมีทิศทางที่ดีมากๆอยู่นะครับ สังเกตได้จากตัว volume เนาะหรือว่าจำนวนคนที่ใช้บริการธุรกรรมของ Visa Network นะครับ ซึ่งมันก็โตค่อนข้างเยอะจำไม่ได้ว่าบวก 8%หรือว่า 11%นะครับ แต่ว่าเยอะมากๆสำหรับเศรษฐกิจที่เรามองว่าไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งโอเคผมบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันก็ดูดีนะครับ แต่พอไปดูราคาหุ้นเนี่ยมันตกลง มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันอาจจะยังไม่สอดคล้องกับธุรกิจของเขาณตอนที่ประกาศงบนะครับ ผมก็บอกว่าเออส่วนตัวผมเนี่ยถ้าผมเป็นผู้ถือหุ้นวีซ่านะครับ ผมไม่ได้สนใจเลยว่าราคาหุ้นจะเป็นยังไง เพราะถ้าเกิดว่าธุรกิจดีจริง งบผลประกอบการออกมาดีจริง สุดท้ายยังไงราคาหุ้นก็ต้องกลับมาในราคาที่มันควรจะเป็นนะครับ มันไม่ make sense เลยที่ธุรกิจดีขึ้น แต่ราคาหุ้นจะแย่ลงนะครับ ซึ่งสุดท้ายตอนนี้หุ้นวีซ่าก็เด้งกลับมาที่เดิมนะครับ ก็ดีกว่าเดือนที่แล้วนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันไม่ควรที่จะแย่ลง เพราะว่างบมันออกมาดี ถูกไหมครับผมก็เลยมองว่าเออเคสเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่มา confirm นะว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจของเรามันดีจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของราคานะครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันจะกลับมา อีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัวของ NVIDIA นะครับ NVIDIA เนี่ยเพิ่งประกาศงบไตรมาสล่าสุดไป ซึ่ง เอาจริงอะงบมันดีนะครับ แต่ว่าพอมันเปิดตลาดปุ๊บเนี่ยคนก็บอกว่าเฮ้ย หุ้น NVIDIA ลงไป 4%นะครับมันมึงไม่ดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งเอาจริงรายได้มันโตแบบ 40-50%นะครับในแบบหลาย ๆ sector ของ NVIDIA อะไรเงี้ย ผมก็มองว่าเฮ้ยธุรกิจที่แม่งรายได้โตขนาดนี้มันดีมาก ๆ แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับปิดวันของตลาดวันนั้นนะครับ ราคาหุ้น NVIDIA ก็เด้งกลับมาเท่าเดิม คือแอบดีกว่าเดิมเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ใครที่กำลังลงทุนในหุ้นอเมริกาอยู่ ผมก็จะบอกว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยมีความผันผวนสูงมาก เท่าที่ผมเคยลงทุนหุ้นอเมริกากับหุ้นไทยเนี่ย เอาจริงๆหุ้นอเมริกาแอบเหวี่ยงแรงกว่าหุ้นไทยด้วยซ้ำนะครับ ด้วยความรู้สึกของผมนะ ผมไม่ได้มีคณิตศาสตร์back รองหลังนะครับ แต่ว่าด้วยความรู้สึกเนี่ยผมรู้สึกว่าคนที่ลงทุนกับหุ้นอเมริกาเนี่ยต้องฝึกบริหารจิตใจนิดหนึ่งละกันนะครับ ก็ลองค่อยๆ ฝึกกันไปเรื่อยๆ ดูช่องเรากันไปเรื่อยๆ ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับสำหรับวีซ่าเองเนี่ยตัวธุรกิจก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็อัปเดตเรื่องของ volume ดีขึ้น แล้วก็เรื่องของแผนในการอัปเกรดธุรกิจไปทาง stable coin อัปเกรดไปทางคริปโตเนี่ยก็รอดูกันไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยวีซ่าก็มีให้บริการในฝั่งของ stable coin แล้วก็คริปโตแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้mass มากนะครับ ผมมองว่า บูมจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปีถึง 2 ปีข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าวีซ่าเนี่ยออกระบบออกการ์ดมาใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้จ่ายด้วยเงินคริปโตแบบ ไร้รอยต่อได้แบบ 100%เนี่ยผมมองว่าก็น่าจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆสำหรับวีซ่านะครับคำว่าไร้รอยต่อเนี่ยคืออย่างเช่นผมมีคริปโตในพอร์ตนะครับผมใช้บัตรวีซ่าจ่ายเงินซื้อก๋วยเตี๋ยว แล้วแม่ค้าเนี่ยได้เงินเป็นเงินบาทเลยนะครับคือทุกคนเนี่ยใช้จ่ายตามปกติไม่ได้รับรู้เลยนะครับว่าแต่ละคนจ่ายเป็นเงินด้วยอะไรนะครับรู้แค่ว่าผมได้ใช้เงินคริปโตของผม และแม่ค้าได้รับเงินบาทตามปกติ ผมมองว่านั่นจะเป็นจุดที่สำคัญมากสำหรับวีซ่าแต่ว่าคงไม่ได้มาภายในปีนี้นะครับอันนี้คือตัวของวีซ่าเนาะแล้วก็ไม่ได้อ๋อผมลืมกดลงทุนไปนะครับวีซ่าเนี่ยเดือนนี้ไม่ได้จ่ายปันผลนะครับก็จะลงทุนที่ฐานเท่าเดิมก็คือ 15.50 ดอลลาร์นะครับ เท่านี้นะครับ โอเคเนาะนะสำหรับวีซ่าเนี่ยก็จะชิลๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากเอาตัวต่อไปแล้วกันเนาะตัวต่อไปเอาเป็น KO ก็ได้นะครับ KO เนี่ยผมเริ่มได้กลิ่นของการปรับเปลี่ยนธุรกิจที่แรงมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ย KO บวกอยู่ 2.97%ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะจากเดิมที่ KO เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่แบกพอร์ตเราได้ดีมากๆในช่วงของภาษีทรัมป์นะครับ ซึ่งโอเคตอนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเงินเนี่ยมันเริ่มไหลไปในฝั่งของหุ้นที่เป็นฝั่ง growth มากยิ่งขึ้นด้วยก็จริงนะครับ แต่ว่าในตัวธุรกิจของโค้กเองเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจเหมือนกันหนึ่งในดีลที่สำคัญของโค้กในเดือนนี้นะครับคือการที่เขา ตัดสินใจขายหนึ่งในแบรนด์เครื่องดื่มของเขาที่ชื่อว่า Costa Coffee นะครับอ่ะซื้อหุ้นก่อนนะครับ ในตัวของโค้กเนี่ยเดือนนี้ไม่ได้จ่ายปันผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงทุนที่ 15.50 ดอลลาร์เท่าเดิมนะครับ ซึ่งโอเค ในเรื่องของการขายเนี่ย คือจริงๆเขาไม่ได้ตัดสินใจขายเลยนะครับ เขาแค่มีคุยคุยว่า เอ้ย ไอตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า Costa Coffee ของเขาเนี่ยดูแล้วเนี่ยจะเป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ เขาก็เลยตัดสินใจที่อาจจะขายแบรนด์นี้ออกไปนะครับ ซึ่ง ในระหว่างนี้เนี่ยเขาก็อาจจะพิจารณาการลงทุนในอุตสาหกรรมกาแฟอยู่ดีนะครับ แค่อาจจะลงทุนใน way อื่นที่ไม่ได้ลงทุนใน Costa Coffee แล้วนะครับ ถามว่าตรงนี้เนี่ยสำคัญยังไง ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าการขายอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ว้าวมากนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเนาะเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยมันก็มีการซื้อขายเป็นเรื่องปกตินะครับเขาเรียกว่า M&A transaction แต่ว่าสำหรับโค้กเนี่ย อันนี้ผมมองว่าเป็นหนึ่งจุดที่ผมก็แอบขมวดคิ้วนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆลองย้อนไปดูคลิปเมื่อสักต้นปีหรือไม่ก็ปีที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปเต็มๆเกี่ยวกับหุ้นโค้กไว้นะครับ ซึ่งหนึ่งในข้อดีที่ผมเลือกโค้กเข้ามาในพอร์ตเนี่ยก็คือเรื่องของ network นะครับ network ของเขาก็อย่างที่2เนี่ยคือเรื่องของ know how นะครับ คือเขาเนี่ยมีความรู้อยู่แล้วนะว่าการที่จะปั้นแบรนด์เครื่องดื่มสักแบรนด์เนี่ยต้องทำยังไง ทำยังไงให้เครื่องดื่มขายดีทำยังไงให้เครื่องดื่มขายได้ ต้องไปไว้ที่ร้านขายของแบบไหนนะครับ เรื่องของ network เขารู้อยู่แล้วทำให้ผมคิดว่านะครับตัวของโค้กเนี่ยน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ถ้าเกิดเขาขยายผลิตภัณฑ์เรื่องของเครื่องดื่มออกไป ซึ่งตรงนี้จะต่างจากเป๊ปซี่เพราะว่าเป๊ปซี่เนี่ยขยายทั้งเรื่องของเครื่องดื่มของกินขนมนะครับความโฟกัสเนี่ยก็จะน้อยกว่าตัวของโคคาโคล่านะครับแต่การที่เขาขาย Costa Coffee ออกไปแล้วบอกว่า Costa Coffee เนี่ยเป็นการลงทุนที่ไม่เข้าเป้าเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะ มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ด้วยเหมือนกันสำหรับการลงทุน ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้นะครับ แต่ว่าสำหรับของโค้กเนี่ยที่เขาโฟกัสในเรื่องของน้ำดื่มมากๆเอาจริงๆถ้าเกิดว่าผิดพลาดบ่อยๆก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้โอเคผมมองว่ามันก็ยังไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่แค่มันก็เป็นสัญญาณเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนนี้โค้กเองก็เริ่มที่จะมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตสินค้าของเขาแล้วเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องนึงเนี่ยที่เป็นบรรทัดเล็กๆนะครับ คนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าผมมองว่าตัวนี้เป็นสัญญาณที่น่าสนใจสำหรับโค้กนะครับ ก็คือเรื่องของการที่โค้กเนี่ยเริ่มเปลี่ยนวัตถุดิบนะครับ เมื่อช่วงตอนที่ทรัมป์เข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนนโยบายอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะหนึ่งในนโยบายของเขาเนี่ยก็คือผมจำชื่อไม่ได้นะ น่าจะชื่อประมาณว่า Make America Healthy Again ประมาณนี้ก็คือแบบให้คนอเมริกาแข็งแรงขึ้นนะครับ ซึ่งโค้กเองเนี่ยเป็นสินค้าที่ก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่จริงไหมครับ พวกน้ำอัดลมอ่ะเขาเองก็ต้องปรับเปลี่ยนนะเนาะ แต่ว่า เราเนี่ยก็คุยกันมาหลายรอบแล้วว่าเฮ้ยไอเทรนด์รักสุขภาพเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนละกลุ่มกับลูกค้าของโค้กนะครับ ซึ่งโค้กเนี่ยเขาก็บางตอนก็มีช่วงที่เชื่อว่าเอ้ยลูกค้าน่าจะเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ไม่เชื่อ เชื่อไม่เชื่อพลิกไปพลิกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเริ่มมองนะครับว่าโค้กเริ่มกลับมาเชื่ออีกแล้ว ว่าคนเนี่ยเริ่มหันกลับมารักสุขภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าโค้กเนี่ยเปลี่ยนตัวของวัตถุดิบนะครับจากสารให้ความหวานเทียมๆนะครับเป็นน้ำตาลแท้ๆนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เปลี่ยนทุกผลิตภัณฑ์หรือว่าไม่ได้เปลี่ยนทุกกระป๋อง ไม่ได้เปลี่ยนทุกเครื่องดื่มบนโลกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่าในอนาคตเนี่ยต้นทุนของโค้กนะครับอาจจะแพงขึ้น แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทำสำหรับโค้กเพราะถ้าเกิดเขาเชื่อว่าคนเนี่ยกลับมาเปลี่ยนพฤติกรรมอีกรอบแล้วเนี่ยนะครับการที่โค้กเนี่ยยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนที่ลูกค้าทั้งหมดจะเลิกกินโค้กเนี่ยน่าจะเป็น choice ที่ดีกว่านะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยตอนนี้ธุรกิจของโค้กยังดีอยู่นะครับก็ลองดูอีกสัก 2-3 ไตรมาสเนาะว่างบการเงินของโค้กจะเป็นยังไง ยอดขายจะเป็นยังไงกำไรต่อหน่วยจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตสำหรับโค้กกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปเทียบกับเป๊ปซี่ไปด้วยเลยและการจะได้ตอบโจทย์คนดูทุกคนในคลิปเดียวนะครับสำหรับโค้กเนี่ยตอนนี้ผมก็มองว่ายังดีอยู่ก็ลงทุนเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับตัวต่อมาเอาเป็น Microsoft ละกันนะครับ Microsoft เดือนนี้เองเนี่ยก็ชิลๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากตอนนี้เนี่ยบวกมาแล้ว 16.40% นะครับ ก็กลายเป็นหนึ่งในตัวแบกที่ดีมากๆในพอร์ตเราตอนนี้หลังจากที่แม่งติดดอยมา 12 เดือนนะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยเขาบวกมาให้เราน่าจะประมาณสัก 20 เกือบ 30% นะครับ เดือนเดียวคือล้างขาดทุนทั้งปีทิ้งหมดเลยนะครับสำหรับ Microsoft ในเดือนนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่าเดือนก่อนหน้าเนี่ยเขาปิดเดือนได้อย่างสวยงามไปแล้วกับการประกาศงบไตรมาสใช่ไหมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอื่อยๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าหนึ่งในดีลที่ผมว่าน่าสนใจสำหรับ Microsoft เนี่ยเดี๋ยวขอซื้อหุ้นก่อนนะครับ เดือนนี้ Microsoft ไม่ได้จ่ายปันผลเนาะเราก็จะซื้อ Microsoft ที่ 15.5 เท่าเดิมนะครับMicrosoft 15.5 นะครับ Microsoft เนี่ย เดือนนี้นะครับมีหนึ่งข่าวที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ OpenAI นะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Microsoft เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในคนที่ลงทุนใน OpenAI ที่เยอะมากๆ เท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนนี้เขาน่าจะถือหุ้นใน OpenAI นะครับประมาณ 35% ซึ่งก็โคตรจะเยอะนะครับแล้วก็ OpenAI เนี่ยเขาก็มีข่าวนะว่าเขาเนี่ยจะทำการ IPO หรือว่าเอาหุ้นของเขาเนี่ยเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับอย่างเราอะไรพวกนี้เรียกว่าประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งการที่เขาประกาศ IPO เนี่ยก็จะทำให้ Microsoft เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้หุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ถ้าเกิดว่าหุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น มูลค่าบริษัทของ Microsoft เนี่ยก็จะขึ้นไปด้วยนะครับเอาง่ายๆก็คือการที่ OpenAI IPO เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ Microsoft เนี่ยหุ้นขึ้นสูงมากนะครับอันนี้แปลเป็นไทยง่ายๆนะครับซึ่งการที่ OpenAI มันเลื่อนออกไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้หุ้นผู้ถือหุ้น Microsoft เนี่ยก็แบบลดความกาวลงนิดนึงนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเอ้ยช่วงนี้มันอาจจะติดเรื่องของการเจรจากับ Microsoft อยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณติดตามเรากันมานานๆเนี่ยคุณก็จะเห็นนะครับว่า Microsoft กับ OpenAI เนี่ยบางทีมันก็ผีเข้าผีออกนะครับมีดีกันบ้าง เจรจากันได้บ้าง เจรจากันไม่ถูกคอทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยก็ ไปไปมาๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมมองว่ายังไง OpenAI เนี่ยก็น่าจะได้ IPO นะแต่ว่าก็อาจจะช้าหน่อย อาจจะเป็น 2026 2027 ประมาณนี้นะแต่ผมว่าปีนี้ไม่น่าทันนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยธุรกิจของ Microsoft เองเนี่ยก็ยังดีมากๆอยู่นะครับผมก็ถือไปเรื่อยๆ ไม่ได้ติดอะไรนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตไอตัวไตรมาส Microsoft ใช่ไหมแล้วผมก็ได้ลองถามเพื่อนๆไปนะครับว่า ตอนนี้เนี่ย Microsoft นะครับเขาก็อวยตัวเองนะว่า Copilot AI ของเขาเนี่ยมันดีมากๆนะครับซึ่งผมเองก็ใช้ Copilot นะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า Copilot ในฝั่ง Tech เนี่ยมันช่วยเพื่อนๆได้มากแค่ไหนนะครับผมก็เลยถามไป ปรากฏว่าก็ดีมากๆนะครับที่มีเพื่อนๆที่ทำงานฝั่ง Tech เนี่ย เขาก็ออกมาแบ่งปันข้อมูลในคอมเมนต์นะครับว่าเขาเนี่ยใช้ Copilot นะครับแล้วก็แบบช่วยงานเขาได้ดีมากๆเลยอะไรพวกนี้มันก็เป็นการ confirm ได้ดีนะครับว่าสินค้าของ Microsoft เนี่ยมันก็ช่วยลูกค้าเขาได้จริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์ดูนะครับหรือว่าไปนั่งอ่านรีวิวจากลูกค้าที่ใช้จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปอ่านไอตัวรายงานของบริษัทเนี่ยยังไงบริษัทก็อวยตัวเองอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปถามนักวิเคราะห์เนี่ยนักวิเคราะห์ก็จะวิเคราะห์ตามราคาหุ้นนะครับถ้าเกิดราคาหุ้นมันขึ้นไปเยอะเขาก็จะบอกว่าหุ้นมันดีนะครับซึ่งผมว่ามันก็ ไม่ได้มีสาระอะไรมากเท่าไหร่นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณมาถามผมเนี่ยว่า Microsoft ดีไหมเนี่ยบอกตามตรงคุณก็ไม่ต้องไปเชื่อผมมากหรอกเพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าผมอ่ะค่อนข้างที่จะลำเอียง Microsoft ใช่ไหมครับผมก็พูดก็แอบแอบเลียๆ Microsoft นิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปถามลูกค้าจริงๆเนี่ยอันนี้คุณก็จะได้ข้อมูลที่ insight มากขึ้นที่จะลดความลำเอียงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับและตรงนี้ผมมองว่าสำคัญควรที่จะทำกับทุกๆหุ้นนะครับถ้าว่างนะครับอ่ะสำหรับ Microsoft เนี่ยตอนนี้ผมก็ถือเหมือนเดิมลงทุนเหมือนเดิมไม่ได้ติดอะไรนะครับตัวต่อมาเอาเป็น Google แล้วกันนะครับMcDonald's เนี่ยขอเก็บไว้สุดท้ายเนาะ Google เนี่ยเดือนที่ผ่านมาบวกมาแบบเยอะมากนะครับผมโพสต์ไปนะว่าแบบเมื่อไหร่มึงจะหยุดขึ้นมานะครับ Google ตอนนี้เนี่ยบวกมา 19.16% นะครับ คือเยอะมากนะครับ เยอะกว่า Microsoft แล้วด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้แต่ว่าในส่วนของกำไรเนี่ยอาจจะยังน้อยกว่า Microsoft เพราะว่าเรามาลงทุนทีหลังมันก็อาจจะมีเงินของ Microsoft ที่ค้างอยู่เยอะมากกว่านะครับ แล้วก็เดือนนี้เนี่ยตัวของ Google เองเขาก็ไม่ได้จ่ายปันผลอะไร ผมก็จะลงทุนที่ 15.50 ดอลลาร์เท่าเดิมนะครับ ซึ่งในตัวของ Google เนี่ยเอาจริงๆมันมีข่าวดีเยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้พูดทุกข่าวเนี่ยมันพูดไม่ทัน แต่ว่าหนึ่งในข่าวที่ผมว่าสำคัญมากๆสำหรับ Google เนี่ยคือข่าวที่ Google ไปจับมือกับ Apple นะครับดีลนี้เป็นดีลที่สำคัญยังไงนะครับหนึ่งเนี่ยคือ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่ล้าหลังมากในด้านของ AI นะครับผมเองเป็นผู้ใช้ Apple นะครับเนี่ย iPad กูก็ Apple ไอ้กล้องที่ถ่ายอยู่ก็ iPhone ก็ Apple ทุกอย่างผมใช้ Apple หมดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะ AI มันใช้ไม่ได้นะครับ ตัว Siri มันก็อาจจะพอที่จะสั่งคำสั่งได้บ้าง ทุกวันนี้ผมใช้ Siri แค่ 2 อย่างนะครับ 1 คือสรุปดัชนี S&P ตอนเช้านะครับ กับอย่างที่ 2 คือเอาไว้สั่งให้มันเปลี่ยนเพลงเวลาขับรถนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะในฐานะของการที่มึงเป็น AI อ่ะมึงควรจะดีกว่านี้ได้ไปตั้งไกลแล้วทั้งที่เขาเนี่ยเป็นคนเล่นเป็นผู้เล่นคนแรกๆเลยที่เอาตัว Siri เนี่ยในมุมของ AI หรือว่าแชทบอทออกมาในตลาดถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็พัฒนาเหมือนแบบไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เหมือนกับว่า Apple เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะยอมแพ้แล้วนะว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยอาจจะพัฒนาได้ไม่ดีนะครับ ก็เลยไปจับมือกับคนอื่นแล้วกัน ซึ่งคนที่เขาเลือกจะไปจับมือเนี่ยก็คือตัวของ Google Gemini นะครับ AI ของ Google นั่นแหละ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยมองว่าในมุมของลูกค้า Apple แล้วกันนะครับ เอาตัวแรกง่ายสุดเลย ลูกค้า Apple เนี่ย happy แน่นอน เพราะว่าสินค้าที่เขาถืออยู่เนี่ยก็จะได้ใช้ AI ได้อย่างที่ควรจะเป็นสักทีนะครับ อย่างที่2เนี่ยคือผู้ถือหุ้น Apple เนี่ยผมมองว่าอันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยเกือบที่จะหลุดจากเกม AI ไปนานแล้ว ตอนนี้เขาอาจจะ comeback กลับมาได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขา comeback กลับมาเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นยุคทองใหม่ของ Apple ก็ได้ เหมือนตั้งแต่ที่ iPhone เนี่ยออกเป็น iPhone 5S iPhone X มาที่เป็นยุคทองของ Apple นะครับ ถ้าเกิดว่ากลับเป็นยุคทองอีกครั้งเนี่ย Apple ก็อาจจะขึ้นไปแบบ 300 ดอลลาร์ต่อหุ้น 400 ดอลลาร์ต่อหุ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนี้ยมันก็เป็นกาวอนาคต แล้วก็ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ถือหุ้น Apple ด้วยทั้งพอร์ตจริงแล้วก็พอร์ตช่องนะครับ สิ่งที่ผมอยากที่จะสนใจเนี่ยคือในฝั่งของ Google มากกว่าดีลนี้เนี่ยสิ่งที่ Google จะได้นะครับมี 2 อย่าง 1เนี่ยคือ Google จะได้ User ทันทีจาก FC ของ Apple นะครับ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือ Google จะเปิดโอกาสสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นจาก Apple นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่ให้บริการ AI โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีโมเดลรายได้ที่คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเป็นตัวฟรีก่อนแล้วก็จ่ายเป็นตัวพรีเมียมเป็นรายเดือนไปใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า Google เนี่ยไปจับมือกับ Apple เนี่ยผมมองว่านะครับ Google เนี่ยอาจจะเรียกเก็บตังค์เพิ่มจาก Apple ก็ได้นะครับ เช่นแบบเอ้ยถ้ามีลูกค้าใช้ AI ตัว Siri เนี่ยนะครับก็ต้องแบ่งเงินให้ Google ด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งก็จะทำให้ Gemini ของ Google เนี่ยสร้างรายได้ให้กับ Google มากยิ่งขึ้นนะครับ ถามว่าเรื่อง User กับรายได้เนี่ยสำคัญยังไงนะครับ เพราะว่านะครับณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดคุณดูนะครับใน AI ในตลาด AI เนี่ยมันมีหลายบริษัทมากที่สร้างออกมา มีคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าไอ้ธุรกิจ AI เนี่ยมันแบบจะมีบริษัทสตาร์ทอัพขึ้นมาสร้างแข่งก็ได้ ถามว่าจริงไหม จริงนะครับ แต่สิ่งที่แข่งกันยากมากๆเนี่ยก็คือคุณทำ AI ได้เก่งแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณน่ะไปหา User มาใช้ AI ของคุณได้เยอะเท่ากับคนอื่นๆหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณสร้าง User มาใช้เท่ากับ ChatGPT ไม่ได้ เท่ากับ Gemini ไม่ได้ เท่ากับ Anthropic ไม่ได้อะไรเงี้ย โอกาสที่ AI ของคุณเนี่ยจะเก่งได้เร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะน้อยกว่าคู่แข่งด้วยนะครับ แล้วก็การที่ User คุณน้อยเนี่ยโอกาสที่คุณจะพลิกมาสร้างรายได้เนี่ยมันก็ยากกว่าคู่แข่ง ซึ่งระยะเวลาที่คุณพลิกหารายได้ช้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันคือการเผาเงินหลังบ้านไปเรื่อยๆนะครับ พวกนี้มันเอาเงินจากนักลงทุนอะมาเผาไปเรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าเงินเนี่ยจะหมด เนาะอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะสามารถสร้างรายได้ก่อนที่เงินนักลงทุนจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถามว่าคู่แข่งเข้ามาได้ง่ายไหมในยุคนี้ก็ต้องตอบว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจะเข้ามาสร้าง user ได้มากเท่ากับ ChatGPT หรือว่า Gemini เนี่ยไหมเนี่ยผมมองว่ายากนะครับ และการที่ Gemini เนี่ยได้ไปยึดในตลาดของ Apple เพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมก็เลยมองว่า Google เนี่ยมีอนาคตที่ค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้สำหรับผมนะครับ เป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมชอบมากๆนะตอนนี้นะครับสำหรับ Google นะครับอ่ะอันนี้คือ Google ก็จบไปนะครับ ลงทุน 15.50 เท่าเดิมนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ McDonald's นะครับ ตอนแรกว่าจะทำคลิปนี้สั้นๆนะครับ แม่งยาวเฉยเลยเนาะ เอาเป็นว่าเอาให้มันคุ้มๆไปละกันเนาะ McDonald's เดือนนี้เนี่ยก็กลับมาบวกเยอะมากๆนะครับ อยู่ที่ 10%หลังจากที่ ล่าสุดเนี่ยผมทำคลิปอัปเดตไตรมาสของเขาไปเนี่ยก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับสำหรับ McDonald's แต่ผมก็บอกไปว่าMcDonald's เนี่ยเขาก็ผ่านช่วงที่แบบธุรกิจไม่ค่อยดีเนี่ยมาหลายช่วงแล้ว แล้วก็ผมก็เลยมองว่าอยากที่จะให้โอกาสเขาอีกสักประมาณ 1-2 ปีนะครับเพื่อที่จะดูว่าเขาจะแก้เกมธุรกิจของเขาที่รายได้ตกเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรายได้เขาก็ไม่ได้ตกนะครับแค่มันโตช้าลงนะครับอ่ะ 15 15.50 เท่าเดิมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ McDonald's นะครับก็คือเขาเล่นเกมระเบิดราคาใส่คู่แข่งแล้วนะครับผมพูดมาเสมอเลยนะว่าผมไม่ได้เลือก McDonald's เพราะเป็นหุ้นร้านอาหารที่ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้เลือกเขาเพราะว่าเขาทำอาหารได้อร่อยที่สุดนะครับผมเลือก McDonald's เพราะว่า McDonald's เป็นคนรวยที่ทำร้านอาหาร นะครับการที่เขาเป็นคนรวยปุ๊บเนี่ยเขาสามารถฆ่าคู่แข่งได้ง่ายมากๆ ด้วยการลดราคาอาหารตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย McDonald's ได้เล่นเกม Value Meal นะครับ ก็คือแบบพวกชุด 5 ดอลลาร์อิ่มท้อง 8 ดอลลาร์อิ่มท้องนะครับ อันนี้ผมเคยเขียนโพสต์ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่า McDonald's เนี่ยจะมีลูกค้าเข้ามาที่ร้านเขามากขึ้นนะครับ กับอย่างที่2เนี่ยคือเขาจะทำให้คู่แข่งที่เหลือเนี่ยทำธุรกิจยากขึ้นมากๆนะครับ เพราะสมมติว่าวันนี้ผมชอบกินไก่ทอด KFC นะครับ แต่ว่าสมมติว่าวันนี้ McDonald's นะครับแม่งลดราคาไก่ทอด 50% เอาจริงวันนี้กูกิน McChicken ก็ได้ ถูกไหมครับ และประเด็นเนี่ยก็คือ McDonald's เขาไม่ได้ลดแค่แบบ 7 วัน ไม่ได้ลดแค่แบบ7/7นะครับเขาลดมาเป็นเดือนเดือนติดๆกันแล้วนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ร้านอาหารคนอื่นเนี่ยอยู่ยากขึ้นไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไม่ได้เนี่ยเขาปิด chain นั้นไปทิ้งปุ๊บเนี่ยการตลาดส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับก็จะย้อนกลับมาที่ McDonald's อีก อันนี้เป็นเกมที่คนอื่นทำไม่ได้ ยกเว้นคนรวยแบบ McDonald's นะครับ และอย่างที่2เนี่ยคือ ช่วงหลังเนี่ย McDonald's นะครับลงทุนกับ AI เยอะมาก ซึ่ง AI เนี่ยเอาจริงมันเหมือนกับเป็นคำแบบคำคมนะครับแบบอย่างเช่นแบบวันนี้ผู้บริหารไม่รู้จะพูดอะไรดีอะกูลงทุน AI จบๆไปนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยจะใช้ AI ได้ดีมากแค่ไหน ซึ่งสำหรับ McDonald's เนี่ยหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เขาใช้ AI ได้ค่อนข้างดีสำหรับผมนะครับ ก็คือการที่เขาพยายามที่จะ upsell ลูกค้านะครับ เช่นแบบว่าลูกค้าคนนี้สั่งเบอร์เกอร์เฮ้ย AI จะนำเสนอเมนูอะไรเพิ่มเติมดีที่จะทำให้ลูกค้าคนนี้สั่งเมนูได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเขาก็ลองใช้มานะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีสัญญาณที่จะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ดีมากนะ แต่ผมมองว่าไอการใช้ AI แบบนี้มันไป match กับการลดราคาตอนแรกนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคุณไปลดราคาเพื่อดึงคนเข้ามาที่ร้านก่อน อย่างที่2เนี่ยคือคุณใช้ AI เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยจ่ายเงินเพิ่มให้เขามากขึ้นนะครับ เช่นวันนี้คุณเข้ามาซื้อแค่ McChicken นะครับ แต่ว่าเอ้า AI แม่งนำเสนอกาแฟ เพิ่มมาแค่ 19 บาทงั้นกูสั่งกาแฟด้วยเลยละกันนะครับกลายเป็นว่าเอ้าฉันก็จ่ายเงินมากขึ้นนี่หว่านะครับแต่ว่ามันก็ happy ขึ้นด้วยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างโอเคอยู่สำหรับผู้ถือหุ้น McDonald's นะครับผมก็เลยก็ถือหุ้น McDonald's ต่อก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรสำหรับตอนนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับอัปเดตหุ้น 6 ตัวไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยพอร์ตโดยรวมเราก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ 50,000 บาทแล้วเนาะแล้วก็จะได้ปันผลมาเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับเดือนหนึ่งประมาณสัก50 บาท 60 บาทผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเงินปันผลทั้งหมดเนี่ยก็จะย้อนกลับไปลงทุนที่หุ้นตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับก็หวังว่าเดือนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าตลาดเป็นยังไงถ้าธุรกิจยังดีอยู่ผมก็ลงทุนเหมือนเดิมก็อัปเดตให้เพื่อนๆเห็นทุกๆเดือนเหมือนเดิมนะครับว่า ด้วยสไตล์การลงทุนประมาณนี้มันก็สามารถสร้างความมั่งคั่งให้ได้เหมือนกันซึ่งจริงๆเนี่ยพอร์ต 50,000 มันก็ไม่ได้สร้างยากอะไรแล้วมันก็ยังไม่ได้เยอะอะไรด้วยนะครับนะตอนนี้แต่ว่าสำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าเงิน 50,000 เนี่ยมันแบบหุ้ยเป็นเงินที่ยิ่งใหญ่ไกลเกินเอื้อมอะไรเงี้ยผมก็หวังว่าคลิปแบบนี้เนี่ยน่าจะพอให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพนะครับว่าเฮ้ยเงิน 50,000 เนี่ยมันเป็นไปได้ไม่ได้ยากเลยแสนนึงไม่ได้ยากเลย 200,000 ไม่ได้ยากเลย1 ล้านก็เป็นไปได้นะครับขอแค่เราลงทุนอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ศึกษาธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นไปได้เนาะสำหรับใครเนี่ยที่สนใจเลยลงทุนในหุ้นนอกนะครับก็ไปดูได้ที่ลิงก์ดามเหมือนเดิมลงผ่านลิงก์นี้ได้หุ้นฟรี50 บาทพี่โหลดไปเอาหุ้นฟรีก่อนแล้วจะลบทิ้งหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันแต่เอาของฟรีไปก่อนโอเคป่ะนะครับเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจที่จะลงทุนหุ้นนอกและอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็ไปดูได้ที่ลิงก์ Investing Pro ใต้คลิปนะครับไอตัวลิงก์นี้เนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อ Investing Pro ได้ในราคาที่ถูกที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยแนะนำให้ซื้อให้ถูกที่สุดนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเองนั่นแหละครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ